โย่ต่อไปก็แคะหูเด็ก เด็กหันหน้ามานิดนึง เงี้ยว <laughs> วันนี้เด็กยอมให้ถ่าย วิดีโอด้วยและเด็กจะไม่ดิ้นด้วยใช่ไหม แค่กันไปสองรอบแล้วแต่วันนี้ยอมให้ถ่ายน่าจะไม่ดิ้นมั้ง ถ้าไม่ดิ้นก็ไม่ดิ้นนะถ้าดิ้นก็ดิ้นอ่ะ แฟ ไม่เจ็บเลยนะเก่งนะ หูแน่นว่ะ
แม่มันเอาคัตเตอร์บัตปั่นเข้าไปเปล่าไม่ได้ปั่นนะ
ไม่รู้มัน เดี๋ยวก่อนแก้ไขได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
เอ้าไออันนั้นไปไหนแล้วอ่ะ
อะไร
ไออีมี่อ่ะอีซี่อีอีอะไรนะอีเว่ย
เสี่ยวมี่เหรอ
เสี่ยวมี่อ่ะพังแล้วเหรอ
อยู่นั่นไงจะดูข้างในเหรอ
อ่า อ่ะ
แล้วใครจะเป็นคนดูอ่ะ
เดี๋ยวผมจะดู
มือถืออยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงเอามาให้ถึงที่เห็นไหม
สองห้า สองห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
นี่นะครับเสี่ยวมี่เราจะทำอย่างนี้นะครับแล้วเราก็เลื่อนมาครับแล้วเราก็เปิดตัว Wi-Fi ไว้ครับ Wi-Fi อยู่ไหนวะ
นั่นแหละอันนั้นแหละ
อ่าเสร็จแล้วเราก็ไปหาที่เนี่ยครับเสี่ยวมี่เสี่ยวมี่เสี่ยวมี่ขึ้นไปแล้วพอเสี่ยวมี่ พอมันเสี่ยวมี่อ่าคลายปุ๊บกลับมานี่ครับมาเปิดอันนี้อีกทีครับ
เชื่อมแล้ว
เปิดซี่
อืม
แล้วก็นี่ครับอืม
เอ็มมาดูแล้วมาดูแล้ว
อ่ะ ถือดิไปถืองู้นดิ
อ่ะ อืม
อ่ะถ่ายรูปดิ แตะที่จอก่อนไม่ใช่แตะตรงนั้นแตะจอสิ เนี่ยเห็นไหมเห็นกล้องถ่ายรูปไหม สีแดงอ่ะ
อ๋ออันนั้นนะ
เออ
ทำไม
มึงจะไปตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวดิ อ่ะเอาไป
แตะหน้าจอสีแดงเออนะกล้องถ่ายรูป อ่ะลองข้างในทีเห็นไหม ให้มันดูด้วยเดี๋ยวว่าขี้หูมันเป็นไง
ในกล้องดูในหูกล้องนะดูดิ เยอะไหม
อืมแมงใหญ่มากให้ลุงเอาออกดีกว่าเนาะ
อืม
เดี๋ยวเขาออกให้นะตัวเองนี่เฉยนะโอเค
เอายังไม่ได้ถ่ายเลย
อ่ะ ก็ถ่ายไปแล้ว
อ๋อไปดูข้างนู้นดิ
หายแล้ว
เสียบ อ่ะข้างนู้นแล้วมึงก็เสียบมึงถ่ายแล้วก็เสียบเองเอามากูกูถือให้
เอ้า
กูถือนี่แล้วอ่ะแม่มันแตะจอ
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นว่ะหูรูหูอยู่ว่ะ
อ่านั่นแหละ เข้าไปลึกเกินมั้ง
อ๋อ
เอาหันมาทางนี้นิดนึง
ทำไมไม่ดูทีละข้างวะ
อ๋อเนี่ยเนี่ย
พอ
แกก็กดดิ กดถ่ายรูปอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นหน่อย
ไม่ได้ว่ะกล้องมันหมุนไปหมุนมาทำไม่เป็น
ไม่ใช่กล้องหมุนไปหมุนมามือมึงอะไม่นิ่ง
มือ ก็ถูกไง
นี่ขนาดมึงไม่ได้แคะนะแค่ถ่ายรูปมึงยังทำไม่ได้เลยใช่ไหม
พี่มาแย่ดีกว่า
ไม่เอาเดี๋ยวก็เพิ่ง
พอ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอบหน้ารอบหน้านะ
เดี๋ยวค่อยแย่ข้างนู้น
แต่รู้สึกมีกล้องดำอะ
อืม แต่ มีก้อนเหมือนเดิม
พ่อกับแม่มันเลยแหละ พ่อกับแม่มันเองช่างมัน เราไม่เจ็บด้วยเนาะ เราไม่ใช่เจ็บด้วย วันแล้วเราแคะเลยนะ ส่วนเด็กบอกมันจะทำอะไรเราเนี่ย มาถึงก็ถ่ายรูปโอ๊ยก็ขอโทษนะเขาก็จะเบาๆโอ้ โอ้
แบงค์เครื่อง iPhone พี่แบงค์เนี่ยแม่งต้องมีปัญหา
ถ่านหมดเหรอหรือว่าอะไร
มันช้า
โอ้เขาไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรมันน่าจะถ่านน้อยแล้วก็ เขาน่าจะไม่ได้เคลียร์อีไลน์ด้วยมั้ง
ลงแล้ว
เดี๋ยวนะเขาต้องใช้วิธีนี้แหละ
หยอดน้ำเข้าหู
อ่ะเดี๋ยวเขาบอกมันก่อน
เอาน้ำเข้าไปใส่มันเลย
ตัวเองเดี๋ยวเขาจะล้างหูให้นะตัวเองอยู่นิ่งๆนะ
อืมเย็นไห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 ม
เออไม่ต้องกลัว
เออเย็นสบายเลยเห็นไหม
อืม
อืม
ตอนนี้เขาก็ไปแล้วเขาก็จะเกามันนะ อุ้ยนึกถึงวันแรกๆที่มันมีเต็มขี้หูเลยเนาะ
มือพี่อะบัง
เราจะทำไงอ่ะ ก็มุมมันอยู่ตรงเนี้ยไม่บังก็แคะไม่ได้เว้ย
อืม
หรือว่าเรายกกล้องมุมผิดวะเดี๋ยวก่อนนะ ไม่ยาก เออ มุมกล้องสูงขึ้นนิดนึงโอเคกดลงมา yes ไม่ต้องแล้วกูทำเป็นอีนั่นแล้ว
อ๋อเหรอ
อีเมนอน ตอนนี้ก็เอาแค่ที่มันเป็นผงๆออก แล้วตอนนี้แค่ขูดขูดขูดให้มันละลายอ่ะ ส่วนมันจะได้ยินเป็นป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่เต็มหูอ่ะ ตอนนี้ ตัวเองเดี๋ยวเขาจะใช้สำลีนะ เขาใช้สำลีแบบนี้เที่ยวที่แล้วเราทำกันไม่เจ็บใช่ไหม เออพยักหน้าเลยเห็นป่ะ ไม่ใช่เที่ยวที่แล้วมาทำสองเที่ยวแล้วใช่ไหม
เที่ยวนี้เที่ยวที่สอง
นี่เที่ยวสองเที่ยวสาม
เที่ยวสองเนาะ
ข้อสอง
อืม
อืม
พอที่ไปร้อนใหญ่
โอ้ ผมเห็นขี้หูที่ใหญ่ที่สุดเลย คือของไอ้นีที่พี่ชนแคะออกมา แม่งแคะที่นู่นอ่ะพี่ แล้วพี่ชนแม่งเขี่ยมาแล้วแม่งหลุดอ่ะแม่งตกแล้วเป๊ะ
อืม
โดนคือเบื้องพื้นอ่ะพี่แล้วเป๊กเลยนะเหมือนลูก่แก้วเลยอ่ะพี่แบงค์
ใช
เฮ้ยมันเข้าไปขนาดนั้นนะเนี่ย
เจ้นี่ไงออกมาแล้วเห็นไหมนิดนึง เด็กไม่ต้องกลัวเนาะ
พี่แบงค์ไอเสี่ยวมี่นี่ถ้าเกิดสมมติเราเอาไปตรวจภายในแม่งได้ปะวะ
น่าจะได้มั้ง
ฮะส่องเข้าไปแม่งเลยนะ
เพราะมันมีแสงสว่างอะ
ได้ปะวะ
แต่ว่าจุดโฟกัสมันที่อยู่ประมาณที่ ครึ่งเซนหรือว่าเซนหนึ่งเนี่ยเซนหนึ่งประมาณนะที่สังเกตดู
เออ
โอเคเข้าไป
สมมติเราแหย่เข้าไปในคออย่างเงี้ยเราดู
ก็เห็นเห็นแต่มันคอมันไม่ได้งอเนี่ย มันงอไม่ได้มันก็ไปตึกไงกูเคยแย่เข้าไปแล้วไปดูไอ้ที่ กลางติดคอเมียกูยังขำเลยแต่วันนั้นกูลืมถ่ายรูปไว้
แต่อย่างเงี้ยถ้าดูฟันผงฟันผุดูได้เลยอ้าปากแล้วก็จ่อเข้าไปนะเห็นอยู่แล้วนะอย่างเงี้ยนะ
เห็นเห็นเห็น ก็กูดูฟันแตกกูเองอะ
เหรอ
แล้วกูก็ถ่ายรูปไปให้หมอเอดูแล้วหมอเอบอกว่า ฟันมันแตกมาอุดซะ
อ๋อ
อ้ายตายแล้วหลุดออกมาแล้ว นี่ไง ชิ้นนี้ไม่ใหญ่นะครับ นี่ไงเห็นไหม นี่ มันไม่มีชิ้นใหญ่ๆแล้วมันจะมีแต่ชิ้นเล็กๆ
เพราะน้ำมันเข้าไปในแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้ที่มึงเห็นนั้นเป็นแค่ขุยๆข้างนอกมันไม่ได้มีชิ้นใหญ่ๆแบบข้างในแล้วไง แล้วเราแค่ เนี่ยแหละ น้ำยามันทิ้งอยู่ตรงนี้เยอะเราก็เอาน้ำยาเนี่ยไปล้างข้างในซะ โอ้อย่างนี้เพลินเลยใช่ไหม ดูหน้าเด็กฟินดีกว่า อ่า เด็กเพลินเลยใช่ไหม โอ้นอนนิ่งไม่ติงไหวเลยนะเด็ก
เดี๋ยวเข้าคอนะ
แต่ถ้าเกิดมันม็อบลงไปแล้วเข้าคอไง
เคี้ยวเคี้ยวเลย
ก็เอาคอส่องอีกคราวนี้มันมันคราวเนี้ย
จะหายใจไม่ออกกันดิ
เปล่าเพราะว่าเวลาใส่น้ำอ่ะแล้วก็เอาสำลีปั่นเนี่ยนะผมเป็นผู้รับบริการผมรู้มันจะบุบ
อืม อืม อื
บุบแล้วมันต้องแบบอ้าปากขยับกามาให้หูมันอันนั้นนะพี่แบงค์
ม อ๋อมันลั่นใช่ไหม
อ่าให้มันจะได้เหมือนคล้ายๆน้ำเข้าหูอ่ะ
ปรับสภาพอากาศเหรอ
อ่าเห็นไหมเนี่ยเขามีกุศโลบายนะเห็นไหมพอมันก็แอบเห็นไหมมันมันเพลินอยู่กับเขี้ยวมาแล้วเห็นไหมที่ปั่นเอาเต็มที่
กูว่ามันอร่อยมากกว่ามั้ง
อร่อยไหมก้อง
อร่อย
อ่าเห็นไหม เดี๋ยวถ้าเสร็จข้างนี้เดี๋ยวเอาข้างนู้นนี่เดี๋ยวให้อีกเม็ดหนึ่งโอเคไหม
ล้ำขนาด
โอเคเปล่า
โอเค โอเค
อืม
กลืนยาก
ใช้ได้เว้ย หลอกง่ายยิ่งหาย
เดี๋ยวเด็กคนอื่นแม่งมาแม่งก็จะหาเนี่ยเอามาเคี้ยวก่อน <laughs> ไปไปซื้อมาใส่โหลเพิ่มเลย
หมด
แม่แม่มันมันต้องเคี้ยวก่อนแม่ถึงจะแคะหูได้วะ
โอ้ เฮ้ยอะไรวะกูเพิ่งใส่เมื่อวานเนี้ยมีคนเลือกกินไอ้นั่นไปไม่กินกาแฟมันกินแต่อีเคี้ยวง่ายๆอ่ะ
เหรอ
ทุเรียนนะชอบหมดก่อนเลยลูกอมเนี่ย
เหรอ
อืม ทุเรียนแล้วก็เผือก หมดแล้วก็จะเป็นมะพร้าวหมดแล้วที่เหลือก็จะเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยแตงโมสตรอเบอรี่อะไรไม่รู้
นี่องุ่น
โหวันก่อนไปวิ่งมาโคตรแบบว่าอันนี้เลยอ่ะ เจ็บหน้าแข้งอ่ะพี่แบงค์ทำไมถึงเจ็บหน้าแข้ง
กระดูกขาหน้าเหรอกล้ามเนื้อขาหน้าเหรอ
ไม่รู้เจ็บเจ็บตรงหน้าแข้งตรงนี้เลยเนี่ย
วิ่งเร็วหรือวิ่งช้า
วิ่งก็วิ่งปกติเนี่ยไม่ได้
วิ่งปกติ
speed วิ่งเหยาะเหยาะเหยาะน่ะ
ไม่วิ่ง
วิ่งกับลูกวิ่งเล่น วิ่งได้สามรอบ
เกี่ยวไหมว่าเราแก่
ไอ้แก่ไหนพี่ ก็พี่แก่กว่าผมอีก แล้วพี่วิ่งเป็นไงอ่ะ
นั้นน้ำหนักตัวเองก็เยอะ
ใช่อันนี้ไม่เถียงน่าจะใช่
มันมีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะมันอายุหกสิบแล้วที่เขาไปถ่ายรูปวิ่งให้มันอ่ะ มันวิ่งในเชียงรายมันเข้าเป็นที่หนึ่งตลอดอายุประมาณหกสิบเจ็ดปีอ่ะ
เนาะ
วิ่งยี่สิบเอ็ดโลมันใช้เวลาไม่ถึงสามชั่วโมงอ่ะ
เหรออ๋อ
โคตรเก่งเลยคนเฒ่า
ไปใส่ปากมันอีกเม็ดนึงแห้งไป อ่ะแกะไว้ใส่
อะไร
โอ้ยก็เดี๋ยวไปโอมุกต่ออยู่แล้วไม่เป็นไร
กินอีกไหม
อ่า
เอาอีกว่า <laughs> อ้าปากรอเลย
อืม
อ่ะกัดเลย
เดี๋ยวอ่าเห็นไหมบริการของร้านพี่แบงค์
อืม
ร้านรักเชียงรายเชียร์เชียงราย
แม่มันนั่นแหละ
ครับ
แม่มันแม่มันก็ขึ้น YouTube แล้วขี้หูเบอร์เลยลูกมันก็เลยเป็นขี้หูตามแม่มัน
ผู้หญิงที่อะไรวะหน้าตาก็สวยขี้หูเสือกเยอะ ไม่ของอย่างเงี้ยมันเป็นทุกคนแหละ อย่างเรานี่เราแค่บ่อยเราก็ไม่เป็น
เราก็แค่อยู่แต่มันแค่ไม่ออกเฉย
มันใช่ มันไม่ใช่แค่อย่างงี้ มันคัตเตอร์บัตปั่นเข้าไปแค่นั้นเอง
ๆไม่เคยไม่เอา cotton bud เอาแต่ไอเนี่ยตรงนี้
เป็นไงเสียวใช่ไหม
อ่ะแล้ว
เออเหมือนเจอี้นะ
เสียวใช่ป่ะ
อืม
อ๋อมันไม่เข้าใจคำว่าเสียวป่ะวะ
มันเจ็บ
มันไม่เข้าใจคำว่าเสียวไปโดนแก้วหู
อืม
แล้วปลายมันโดนก็เหมือนที่ปลายเธอโดนอะ
อืม
ปลายสำลีจะไปนี่
อืม
นี่ไง
ไม่เคยเอา cotton bud เอาแต่ไอ้นั่นอะไอ้เหล็กนั่นอะ
อ่า คิวมันจะได้ไหลออกมาเนอะ อ่าหมด หมดสิ้นเวรกรรมจำภาคไปแล้ว อืม อ้ายเสียวใช่ไหมลูก
เขียว
เสียวมากเลยเนาะแต่ไม่เจ็บเนาะ เสียวอย่างเดียว เอาละจบแล้วลูก โอ้สะอาดแล้วข้างนี้ แค่แดนเดี๋ยวเราไปข้างนู้นกันต่อนะ นอนนิ่งๆเหมือนเดิมนะ ไปข้างนู้นกัน